ยอมได้ใจจึงเบาหัวข้อนี้มีน้ำหนักในทางธรรมะอย่างลึกซึ้ง เพราะคำว่ายอมไม่ได้แปลว่าอ่อนแอหรือยอมจำนนต่อสิ่งที่ผิดเสมอไป หากแต่คือการเปิดใจยอมรับในสิ่งที่เราไม่อาจควบคุมในสิ่งที่เปลี่ยนแปลง และในสิ่งที่ไม่เป็นไปอย่างใจต้องการซึ่งเมื่อทำได้ใจก็เบาโล่งและเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างแท้จริง การยอมในทางธรรมะคือการวางไม่ใช่การแพ้ หลายคนอาจกลัวคำว่ายอมเพราะรู้สึกว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรี เป็นการไม่สู้เป็นการอ่อนแอแต่ในทางธรรมยอมคือการรู้เท่าทันความจริง และยอมวางความดื้อรั้นในใจไม่ใช่การยอมแบบยอมให้ถูกทำร้ายหรือยอมแบบไม่ใช้ปัญญา ยอมคือการสละอัตตายอมรับความไม่แน่นอนของชีวิต ยอมปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ไปต้านไม่ไปผลักไม่ไปฉุด ยอมไม่ใช่เพราะเราแพ้แต่เพราะเราเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจว่าโลกนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงความคาดหวังที่ผูกไว้กับคน สถานการณ์หรือผลลัพธ์จึงเป็นสิ่งที่เราค่อยๆคลายมือจากมันได้ ยกตัวอย่างเช่น มีคนตำหนิเราเราอาจไม่จำเป็นต้องโต้ตอบ คนใกล้ตัวไม่เป็นไปตามที่เราหวังเราอาจไม่จำเป็นต้องควบคุม สิ่งที่วางแผนไม่เป็นอย่างใจเราอาจไม่จำเป็นต้องโกรธหรือหงุดหงิด เรายอมไม่ใช่เพราะเราไม่แคร์แต่เพราะเราเห็นว่าการพยายามจะเอาชนะทุกอย่างนั้นเป็นภาระที่ทำให้ใจหนัก ใจเบาเพราะไม่ต้องเอาอะไรมาถือไว้ ใจที่เบาคือใจที่ไม่แบกไม่ถือไม่ยึด เรายอมรับได้ว่า คนอื่นอาจไม่เข้าใจเรา สิ่งที่เราทำอาจไม่สมบูรณ์แบบ ความคาดหวังของเรากับความจริงอาจไม่ตรงกัน แต่เมื่อเราวางความคาดหวังวางความอยากให้เป็นอย่างใจวางความอยากให้คนอื่นคิดแบบเรา เราก็ไม่ต้องถืออะไรไว้ใจก็เบาเหมือนคนที่เดินโดยไม่แบกเป้หนักๆการยอมคือประตูสู่เมตตาและการให้อภัย บางครั้งเรายอมเพราะเราเข้าใจความไม่สมบูรณ์ของมนุษย์เพราะเรารู้ว่าแต่ละคนต่างก็มีบาดแผล มีมุมที่เขาเองยังดูแลไม่เป็นเราจึงยอมถอยยอมให้อภัยไม่ใช่เพราะเขาดี แต่เพราะเราเลือกใจที่เบาไม่ใช่ใจที่แบกความแค้น การยอมจึงนำไปสู่การให้อภัยการเมตตาและความเข้าใจซึ่งล้วนทำให้ใจของเราสงบเย็นและเบาขึ้น ยอมเป็นไม่ใช่ยอมแพ้ ขอย้ำอีกครั้งว่ายอมในที่นี้ไม่ใช่ให้ใครมากดขี่หรือละเลยความถูกต้อง แต่คือการรู้ว่าเมื่อใดควรถือเมื่อใดควรวางเมื่อใดควรพูดและเมื่อใดควรเงียบ บางเรื่องไม่ใช่ไม่พูดเพราะเราไม่กล้าแต่เพราะเรารู้ว่าไม่คุ้มที่จะเสียพลังชีวิตไปกับมัน บางเรื่องไม่ใช่ไม่โต้แย้งเพราะเราอ่อนแอแต่เพราะเราเลือกที่จะรักษาความสงบในใจ ยอมได้ใจจึงเบา เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์ของชีวิตยอมปล่อยสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ยอมลดอัตตา และยอมอยู่กับความจริงโดยไม่ดื้อรั้นใจเราจะเบาลงอย่างไม่น่าเชื่อ การยอมไม่ใช่การถอยหนีแต่คือการเดินไปข้างหน้าอย่างไม่มีภาระในใจ เป็นการเดินด้วยเมตตาเดินด้วยปัญญาและเดินด้วยความเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามเหตุปัจจัย ยอมแล้วใจจะเบา ใจเบาชีวิตก็เบาสบาย ในโลกที่เราถูกสอนให้สู้ตั้งแต่เล็กไม่ว่าจะสู้เพื่อสอบให้ได้คะแนนดีสู้เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ หรือแม้แต่สู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความรักและความสำเร็จคำว่า ยอมจึงฟังดูตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราเรียนรู้มาตลอด แต่ในทางธรรมคำว่า ยอม กลับเป็นคำที่เปี่ยมด้วยพลัง เป็นคำที่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอหากแต่เป็นดอกไม้ของปัญญา เป็นผลผลิตของความเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง เพราะในวันที่เรายอมได้ใจเราก็จะไม่ต้องแบกอะไรอีกต่อไป ใจจึงเบาๆจนสัมผัสได้ถึงอิสรภาพที่แท้จริง ยอมไม่ใช่เพราะแพ้แต่เพราะเข้าใจ การยอมในทางธรรมะไม่ใช่การยอมแพ้ให้กับความผิดหรือปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้นโดยไม่ขัดขวาง หากแต่เป็นการยอมรับในความไม่สมบูรณ์ของโลกและผู้คนเป็นการยอมให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุและปัจจัย เรายอมเพราะเรารู้ว่าการยื้อแย่งบางอย่างนั้นไม่คุ้ม การโต้เถียงบางครั้งนั้นไม่มีประโยชน์ การกดดันบางสถานการณ์นั้นมีแต่จะทำให้ใจเราเหนื่อยเปล่า เรายอมเพราะเราไม่อยากเสียใจไปมากกว่านี้ เราไม่อยากเสียเวลาเสียสุขภาพจิต เพียงเพื่อให้ชนะในสิ่งที่ไม่ควรเอาชนะ ยอมคือการวางใจไม่ใช่ยอมจำนน บางคนกลัวคำว่ายอมเพราะคิดว่าเราจะถูกเอาเปรียบหรือกลัวว่าจะดูอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วการยอมในความหมายที่ลึกที่สุดนั้นคือการรู้จักวางคือการหยุดแบกบางอย่างที่ไม่จำเป็นอีกต่อไป เรายอมรับได้ว่า คนเราคิดต่างกันได้ สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องควบคุม สิ่งที่เราหวังจะไม่เกิดขึ้นเสมอไป นี่ไม่ใช่การยอมอย่างยอมแพ้แต่มันคือการยอมเพราะเข้าใจยอมเพราะเห็นว่า ทุกอย่างมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเราไม่สามารถไปควบคุมทุกอย่างให้เป็นอย่างใจได้ ยอมได้ใจจึงไม่เหนื่อย เมื่อเราไม่ต้องดึงไม่ต้องผลักไม่ต้องบังคับ เราแค่ยอมให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามทางของมัน เรายอมรับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนทุกคนให้เข้าใจเรา เรายอมรับว่าไม่ใช่ทุกความรักจะลงเอยด้วยดี เรายอมรับว่าบางครั้งเราก็ผิดพลาด ในความยอมรับนั้นใจเราค่อยๆเบา มันเหมือนเราคลายเชือกที่รัดแน่นอยู่ในอก เหมือนเราเอาก้อนหินที่เคยแบกไว้มาทั้งชีวิตออกจากบ่า และเมื่อใจเบาเราจะเห็นโลกเบาลง เห็นปัญหาเล็กลง เห็นความขัดแย้งในใจตัวเองเบาบางลง การยอมคือเมตตาต่อตัวเอง บางครั้งเราก็เคร่งกับตัวเองเกินไป เราไม่ยอมรับความผิดพลาดของตนเอง เราอยากให้ตัวเองเก่งกว่านี้ดีกว่านี้สมบูรณ์กว่านี้ แต่ความจริงคือไม่มีใครสมบูรณ์ เราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่มีสิทธิ์เหนื่อยสิทธิ์พลาด เมื่อเรายอมรับความไม่สมบูรณ์ของตัวเองได้ ใจเราก็จะเบาขึ้นอย่างประหลาด เราจะไม่ด่าทอตัวเองในความล้มเหลว เราจะไม่เร่งรัดตัวเองให้ต้องดีพร้อม เราจะอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยนและเมตตา การยอมเปิดประตูสู่การให้อภัย การไม่ยอมให้อภัยนั้นเหมือนการกอดถ่านร้อนๆแล้วหวังว่าคนอื่นจะร้อนเจ็บ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมือเราเองต่างหากที่ไม่ก่อน การยอมให้อภัยจึงไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อปลดปล่อยตัวเราเอง ยอมปล่อยความโกรธยอมปล่อยความแค้นยอมปล่อยความคาดหวัง การยอมคือการเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บเก่าๆมากัดกินใจเราอีกต่อไป คือการวางภาระของอดีตแล้วเดินไปข้างหน้าด้วยใจที่เบา ใจที่เบาคือใจที่ไม่เอาอะไรเลย ไม่เอาชนะ ไม่เอาถูก ไม่เอาดี ไม่เอาให้คนอื่นต้องเข้าใจเราทุกอย่าง ใจแค่อยู่ อยู่กับสิ่งที่เป็น อยู่กับสิ่งที่มี อยู่กับความจริงโดยไม่ต้องดิ้นรน ยอมได้ใจจึงเบา เป็นถ้อยคำธรรมดาแต่พาเราไปไกลกว่าที่คิด มันอาจไม่ใช่เส้นทางของผู้ชนะในสายตาโลก แต่มันคือเส้นทางของผู้ที่ชนะใจตนเองและวางภาระไว้เบื้องหลัง และเมื่อไม่มีอะไรให้แบกอีกต่อไป เราอาจได้พบกับสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิต นั่นคือความสงบและความเบาของใจที่เป็นอิสระ ยอมเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อยุติ หลายคนพยายามยุติปัญหาด้วยการยอมเงียบยอมถอยหรือปล่อยผ่านไปเพื่อให้ทุกอย่างสงบ แต่ภายในใจยังคงระอุอยู่ข้างในยังอัดแน่นด้วยคำถามความไม่พอใจและความรู้สึกว่าตัวเองเสียเปรียบ แบบนั้นไม่ใช่ยอมอย่างรู้ แต่คือการกดไว้ซึ่งวันหนึ่งก็จะระเบิด การยอมที่แท้จริงไม่ใช่แค่หยุดปัญหาภายนอกแต่คือการคลี่คลายปมภายใน คือการกลับมาเข้าใจตนเองว่าเราคาดหวังอะไร เรากำลังยึดอะไร เรากำลังต้องการคำขอโทษหรือความยอมรับจากใครบางคนเพื่อให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่าหรือเปล่า เมื่อเข้าใจตรงนี้เราจะเห็นเลยว่าการยอมที่ลึกที่สุดคือการยอมรับความจริงในใจเราเอง ยอมเพื่อรักษาความสงบมากกว่าชัยชนะ หลายครั้งใจเราหนักเพราะเรายึดเอาความถูกต้องหรือความเป็นฝ่ายชนะมาเป็นเครื่องวัดความสุข เราอยากชนะการโต้เถียงจึงต้องเถียงกลับ เราอยากให้คนอื่นยอมรับว่าเราคิดถูกจึงพูดซ้ำ ย้ำซาก เราอยากควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปอย่างที่หวังจึงเครียดไม่ยอมวาง แต่ในทางธรรมะชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะคนอื่น แต่คือการเอาชนะใจตัวเองที่อยากชนะ การเลือกเงียบการเลือกถอยการเลือกให้อภัย บางครั้งไม่ได้แปลว่าเรายอมให้ใครมาข่ม แต่คือการรักษาความสงบในใจไว้ให้มั่น เพราะความสงบภายในสำคัญกว่าการมีเหตุผลให้คนอื่นยอมรับ ยอมคือพื้นที่แห่งการเติบโต เมื่อเรายอมเราเปิดพื้นที่ว่างในใจ พื้นที่ที่เราไม่ต้องแบกความถูกต้องความคาดหวังหรือความแค้น และพื้นที่ว่างนั้นเองคือที่ที่สิ่งใหม่จะเติบโต เติบโตของความเข้าใจในมนุษย์ เติบโตของความเมตตาต่อตัวเอง เติบโตของการมองโลกอย่างอ่อนโยน ในวันที่เราไม่ยึดถืออะไรมากเกินไปเราจะเห็นทุกอย่างเปลี่ยน คนที่เคยคิดว่าเป็นศัตรูอาจแค่คนที่ยังทุกข์ สถานการณ์ที่เคยมองว่าเลวร้ายอาจเป็นบทเรียนที่ลึกที่สุดในชีวิต การยอมจึงไม่ใช่จุดจบของพลังชีวิต แต่คือประตูบานใหม่ที่พาเราไปสู่การเติบโตภายในอย่างลึกซึ้ง ใจเบาไม่ใช่เพราะสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแต่เพราะวิธีที่เราวางเปลี่ยน หลายคนเฝ้ารอให้คนอื่นเปลี่ยน รอให้คนเข้าใจ รอให้โลกใจดีขึ้นก่อนแล้วเราจะหายทุกข์ แต่ในธรรมะความเบาไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากการที่เราเลิกยึดถือ เลิกยึดว่าต้องถูก เลิกยึดว่าต้องได้ เลิกยึดว่าต้องเป็นอย่างใจ เมื่อใจไม่ยึดถืออะไรก็ไม่หนัก เมื่อใจไม่บังคับใครก็ไม่ใช่ศัตรู เมื่อใจไม่เรียกร้องความสุขก็อยู่ตรงนี้ ยอมได้ใจจึงเบา การยอมไม่ได้ทำให้ชีวิตเราต่ำลง แต่คือการปล่อยให้บางสิ่งผ่านพ้นไป เพื่อให้เราเดินเบาขึ้นไปได้ไกลขึ้นและสงบมากขึ้น เพราะไม่ว่าชีวิตจะวุ่นวายแค่ไหน หากในใจเรายอมวางยอมรับและยอมอยู่กับความเป็นจริงได้ เราจะพบว่า ชีวิตที่เบาไม่ได้มาจากภายนอกที่เปลี่ยนไปแต่มาจากใจที่วางเป็นต่างหาก เมื่อใจยอมโลกทั้งใบก็เปลี่ยน หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าโลกนี้ช่างเหนื่อยคนรอบตัวก็เข้าใจยากปัญหาก็รุมเร้าไม่หยุด แต่ในความเป็นจริงโลกไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย สิ่งที่เหนื่อยคือใจเราเองที่ยังไม่ยอม ลองคิดดูให้ลึก วันที่เราอารมณ์ดีแม้ใครจะพูดแรงพูดไม่เข้าหูเราก็แค่ยิ้มและปล่อยผ่าน แต่วันที่ใจเราไม่ยอมทุกคำพูดเล็กน้อยกลับกลายเป็นมีดที่ทิ่มแทง โลกภายนอกจึงไม่ได้เปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนคือใจที่วางกับใจที่ยึด ใจที่วางจะมองโลกเบา ใจที่ยึดจะมองโลกหนัก ดังนั้นการยอมไม่ใช่แค่การปล่อยเรื่องราวภายนอก แต่คือการเปิดพื้นที่ใหม่ให้ใจได้หายใจ ความเบาไม่ใช่แค่ไม่ทุกข์แต่คืออิสระ คนจำนวนมากแค่อยากไม่ทุกข์ แต่ในทางธรรมความไม่ทุกข์เป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่ลึกกว่านั้นคือความเบา เบาอย่างอิสระจากทุกความยึด เบาจากความอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราหวัง เบาจากความกลัวว่าจะผิดหวังอีก เบาจากการยึดว่าเราเก่งเราถูกเราควรได้มากกว่านี้ เมื่อปล่อยความยึดใจจะโปร่งโล่งเหมือนฟ้าหลังฝน เราไม่ได้หนีปัญหาแต่เราไม่ให้ปัญหาอยู่ในใจ เราไม่ได้ปฏิเสธความจริงแต่เรายอมรับโดยไม่แบกมันไว้ นั่นคืออิสระของใจ อิสระที่ไม่ได้อยู่ในสถานที่หรือสถานภาพ แต่อยู่ที่การปล่อยวางในแต่ละลมหายใจ ฝึกยอมวันละนิดใจจะเบาวันละหน่อย การฝึกใจให้ยอมไม่ใช่เรื่องของการเข้าใจในทันที แต่คือการฝึกสังเกตตัวเองเล็กๆในแต่ละวัน ตอนที่เราอยากโต้เถียงแต่เลือกเงียบ ตอนที่เราอยากชนะแต่เลือกฟัง ตอนที่เราอยากบ่นแต่เลือกปล่อยวาง ตอนที่เราอยากแบกแต่เลือกวาง ทุกครั้งที่เรายอมเล็กๆ คือการลดน้ำหนักในใจทีละกรัม แม้ไม่เห็นผลในทันที แต่พอวันหนึ่งหันกลับมาเราจะพบว่าใจเราเบาโดยไม่รู้ตัว นี่ไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตในพริบตา แต่คือการเปลี่ยนใจทีละนิดจนเบาขึ้นจริงๆ ยอมอย่างมีสติคือธรรมะที่มีชีวิต ธรรมะไม่ใช่แค่คำสอน ธรรมะคือวิธีอยู่กับชีวิตโดยไม่ทุกข์ เมื่อเรายอมอย่างมีสติ คือการไม่วิ่งหนีความจริงแต่เดินอยู่กับมันอย่างสงบ เรายังทำหน้าที่เรายังรับผิดชอบ แต่ไม่แบกเกินสิ่งที่ควรแบก ไม่คาดหวังเกินสิ่งที่ควรหวัง เรายังรักคนได้เต็มที่ แต่รู้ด้วยว่าไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอด เรายังทำความดีเต็มแรง แต่ไม่คาดหวังคำชมตอบแทน นี่คือการยอมอย่างมีสติ ยอมอย่างเข้าใจไม่ใช่ยอมเพราะอ่อนแอ และนั่นแหละคือหัวใจของธรรมะที่มีชีวิต เบาไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรแต่คือไม่มีอะไรให้ต้องยึด บางคนกลัวว่าถ้ายอมไปทุกเรื่องชีวิตจะไร้จุดยืน แต่แท้จริงแล้วความยอมไม่ได้ทำให้เราไร้ตัวตน ความยอมทำให้เรามีพื้นที่พอจะอยู่กับทุกสิ่งโดยไม่ทุกข์กับอะไร เราไม่ต้องเอาชนะใคร เราไม่ต้องให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ เราไม่ต้องรีบมีรีบได้รีบเป็น เราแค่อยู่กับชีวิต อยู่ด้วยใจที่วาง อยู่ด้วยใจที่รู้ว่ายอมได้ใจจึงเบา และเมื่อใจเบาเราจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แต่คือการมีใจที่วางได้แม้ในวันที่ไม่มีอะไรเลย ความยอมคือการเปิดใจรับความไม่แน่นอน ชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่กับเราหรือจากไป ไม่รู้ว่าเราจะสุขหรือทุกข์ในวันข้างหน้า หลายครั้งที่ใจหนักเพราะเราพยายามควบคุมทุกอย่าง พยายามกำหนดทุกสิ่งให้อยู่ในกรอบที่เรารับได้ พยายามบังคับให้เหตุการณ์เป็นอย่างที่เราต้องการ แต่ในที่สุดสิ่งเหล่านั้นกลับทำให้ใจยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆ การยอมคือการเปิดใจรับความไม่แน่นอนนั้นอย่างสงบ ไม่ได้หมายความว่าเรายอมแพ้หรือยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่คือการรู้ว่าบางสิ่งเราไม่สามารถควบคุมได้ และพร้อมที่จะอยู่กับสิ่งนั้นโดยไม่ต้องดิ้นรน เมื่อใจยอมการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ยอมรับว่าอะไรเกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้ตามใจเราทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เมื่อเรายอมใจให้เปิดรับความจริง เราจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้น่ากลัวเสมอไป การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เหมือนฤดูกาลที่หมุนเวียน เหมือนแม่น้ำที่ไหลลื่น การยอมคือการปล่อยให้สิ่งเหล่านั้นไหลผ่านใจเราไป โดยไม่ยึดติดไม่ต่อต้าน ใจจึงไม่หนักไม่ติดขัด ยอมคือการให้อภัยที่เริ่มต้นจากตัวเรา บางครั้งที่ใจหนักและไม่สบายเพราะเรายังแบกความโกรธความผิดหวังหรือความเจ็บปวดจากอดีตไว้ การยอมคือการให้อภัย ไม่ใช่แค่ให้อภัยคนอื่น แต่ให้อภัยตัวเราเองด้วย ให้อภัยที่เราเคยทำผิด ให้อภัยที่เราเคยเจ็บปวด ให้อภัยที่เราไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อเราให้อภัยตัวเองใจเราจะเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ความเศร้าความทุกข์ที่เก็บสะสมจะเริ่มคลายลง และเราเริ่มเดินหน้าได้อย่างมั่นคงและสงบมากขึ้น ชีวิตเรียบง่ายเริ่มต้นด้วยใจที่ยอม การยอมไม่ได้หมายถึงการเสียเปรียบ แต่คือการเลือกเดินทางสายกลางที่เรียบง่าย ใจที่ยอมเรียนรู้ที่จะปล่อยวาง เรียนรู้ที่จะไม่แบกความหนักเกินควร เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง ชีวิตที่เรียบง่ายเริ่มต้นจากใจที่ยอม ไม่ใช่จากการมีทุกอย่างตามที่หวัง แต่เป็นการมีใจที่สงบมีใจที่เบาในทุกสถานการณ์ ยอมได้ใจจึงเบา เมื่อเรายอมได้ เราจะไม่ถูกขังอยู่ในกรงความคิดและอารมณ์ของตัวเอง เราได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความยึดมั่นถือมั่น ใจเราจะเป็นอิสระ และนั่นคือความเบาที่แท้จริงๆ